สวัสดีครับทุกคนวันนี้ EP 3 ครับจิบแฟแลนกครับ พาไป เที่ยวราวซ้อมราวนกราวแข่งนก วันนี้เราไปราวซอย18ครับ ในเมืองสงขลาเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับสตาร์ทกันที่หน้าราชภัฏครับไฟแดงราชภัฏมาจากฝั่งกยครับ <coughs> เราก็ตรงเข้าไปครับตรงมา ก่อนถึง สามแยกสำโรงครับ เนี่ยครับก่อนถึงสามแยกสำโรงมันจะมี สะพานลอยครับเดี๋ยวเราชิดซ้าย เราจะเลี้ยวเข้าไปทางรถคันขาวนี้ออกมาครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าไป ซอยโคกพาณิชย์ ครับตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยฮะ เดี๋ยวจะผ่าน ทางขึ้น เนินนิดนึงครับเป็นเหมือนกับ เส้นทางรถไฟเก่าเมื่อก่อน ที่วิ่งมาจากหาดใหญ่มาสงขลา วันนี้ข้ามสะพานมา ก่อนครับแล้วก็ตรงไปอีก ตรงไปเรื่อยๆครับลองดูครับ ข้างหน้าจะเป็นเนินครับเป็นเนินทางรถไฟเมื่อก่อนครับที่มาจากหาดใหญ่สงขลาหาดใหญ่เมื่อก่อนครับหาดใหญ่สงขลา พอเราลงเนินนะครับสังเกต เซเว่นซ้ายมือ จะมีเซเว่นซ้ายมือครับที่รถออกมามันจะมีเซเว่น อยู่ซ้ายมือ เนี่ยครับเซเว่นซ้ายมือใช่ไหมฮะ เราเห็นเซเว่นแล้วพอเห็นเซเว่นซ้ายมือเลยมามันจะมีซอยขวามือเข้าไปมันจะเขียนว่าซอย18เราก็เลี้ยวเข้าไปเลย นะครับเข้าไปในซอยเลยครับ มันจะอยู่สุดซอยแล้วครับสุดซอยมันจะเป็นสี่แยก เนี่ยครับเดี๋ยวมันจะมีแยกสี่แยกเนี่ย สี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเนี่ย แล้วก็เราหาที่จอดเลยไปจอดข้างในก็ได้ครับถ้าพามอเตอร์ไซค์ก็ไปจอดข้างในดีกว่าครับ ถ้ามารถเก๋งก็จอดข้างนอกก็ชิดๆหน่อยก็ได้ครับเนี่ยครับเดินเข้ามา เนี่ยครับเจอราวเลยครับ ราวนี้นกเยอะฮะผมก็เข้ามาสั่งกาแฟ เอานกแขวนราวเรียบร้อยก็นั่งดูไป เรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆตอนนี้ผมมาประมาณ6 โมงหรือ6 โมงเกือบ7 โมงอะนกเริ่มมีนะ แต่เดี๋ยวนกจะไปเยอะช่วงประมาณ8 โมง8 โมงกว่าๆถึง9 โมง10 โมงครับ นกจะเยอะนกซ้อมจะเยอะเนี่ย บรรยากาศราวก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็ดูไปนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง บรรยากาศการซ้อมนกเนี่ยราวก็ประมาณนี้ครับใครที่ว่าจะเช็คนกเทสนกลองเอาไปดูครับ เหล่านี้ซ้อมนกเยอะ จะเอานกมาเทสมาว่าร้องไม่ร้องก็เนี่ยมันเปรียบเทียบเสมือน ราวแข่งเลย คนซ้อมเยอะคนซ้อมตั้งแต่เช้าจนตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยง ก็ราวมีกาแฟขายครับกาแฟก็กาแฟโบราณกาแฟ เย็นกาแฟอะไรต่างๆพวกโอวัลตินน้ำดงน้ำแดงก็มี ไม่แพงครับขายไม่แพงกาแฟก็กาแฟร้อนแก้ว10 บาทเย็นก็20ลองมาดูครับเนี่ยรายการแข่งขันของแกก็ประมาณนี้ครับ ลองดูครับใครว่างวันไหนหรือว่า สนใจที่จะมาซ้อมมีซ้อมทุกวันลองมาดูครับสำหรับ EP นี้ผมขอจบไว้เท่านี้ครั้งหน้าผมจะพาไปลาวไหนสนามไหนรอชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ